ก่อแน่ปิดทับก่อหน่อยก่อแน่รเลยแล้วจะจบไปเรื่อยนะคะเห็นรถไอติมขอบคุณที่รับชมนะคะติดก่อนนี่ก็ขอตัวกินไอติมก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายก่อนมิงกันไน่ไอติมให้เด้บ๊ายบายก่อนบายก้องก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายคนนีลนะใช่ ลูกชายป้อนแม่น้อยลูกชายครับกินคนเดียวเลยอ่ะถ้ากินก่อนได้ดีครับบ๊ายบายเร็วเร็วบ๊ายบายเดิยไลน์ไปแล้วจะรังจากป้อนแม่พาป้อนแม่น่ารักแท้ลูกชา,ายกายินโบราณคองเก่ มาร้านก็จะประมาณนี้นะคะนักพี่ก็จะได้กี่ลิตรทุกวันอร่อยไม่น่าแต่พี่ชอบชดชื่อย่างนี้เองพี่เสรจแแบกนะ้ำเลยเนาะคนเลยนะลูกชายชายปอนแม่น้อยลูกชายครับกินคนเดียวเลยอะ่ะ ถ้ากินก้อนวันเดียกินรส่านก็ได้นะครับมันพี่ก็จะวิ่งรัดวิ่งรัดเลยกินมนะนนะไหมชิมนะชิมนะโอ้ยค <c oughs> ิทีพักบัสายแมคิทีของอแม่เองเว้ยมลอร่อยใหญ่เลยครับพี่พี่แม่กินเลยอ่ะายก็นไหนกินกันแล้วทำยังไง จกินด้วยกินด้วยกินหน่อยดูดีท่ากัดเพื่อนแล้วมันแมมแล้วอร่อยใหญ่นี่ครับีแม่ไม่แย่งไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียวกินโบราณนะครับมาร้านก็จะประมาณนี้นะคะนักกินก็จะได้กินอะไรกินทุกวันขอบคุณที่รับชมนะคะปิดก่อนก็ขอตัวกินไอติมก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบายก่อนไม่งั้นแม่ไม่สติมให้เน้

เห็นรสถานเได้นะครับน้นงพีกจะวิ่งรัดวิ่งรัดเลยวชินะไหนชินะชิมะโอ้ยคิทีพักบัด็นทกสแมคิทีของแม่เองเว้ยโอนอร่อยจังกินยกินะกินนะ้อยกอนยนแน่้ก้อนน้อยกนแน โบราณนะครับมันเป็นโบราณถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะนักพีกจะได้กี่ละจิบทุกวันเปนโบราณนะครับมันเป็นโบราณถ้ามาร้านก็จะประมาณนี้นะคะนักพีกจะได้กี่ละจิบทุกวันอร่อยใหญ่เลยครับพี่พี่แม่กินเลยอ่ะผู้ชายก็ได้อยากให้กินน้ำแน่เปิ่น

ใหญ่นะครับพี่พี่แม่แมบบ่กินเลยอ่ะน้องชายก็ได้ไปไปนักกินน่ากินนั่งกินไม่รู้เป็นนั่งกิน,กนสวัสดีครับก่อนไอแบบสกีบอีกแล้วน้องพีทก,ก็ได้นะครับพี่ค่ะกินด้วยกินด้วยสิมีอะไร จะจบไปเล่นนะคะเห็นรถไดติมชนกเลยค่ะไม่เล่นเลยเล่นสรถไดติมต่อเวลาเนี่ยแต่หลักอากกดแม่ถ้ากนแม่น่ารักแท้ตุกใส่ไปก็กดไไปไม่หำเลยอร่อยจังกินกิน วันเลห็นรถผ่านก็ได้นะครับมันก็จะวิ่งลัดวิ่งลัดเลยคิดมไหนซิมไหนซิมไหนโอ้ยคิดที่พักบัดนี้ใชายแม่คิดที่พ่อแม่เองเว้ยโมลิขอบคุณที่รับชมนะคะปิดอ่ะนี้ก็ขอตัวกินไอติมก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วๆบายบายก่อนมีงานได้ไน่จติมให้เน๊ะบายบายก่อนบายกล้องก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายทิ่น้ำเงาบ๊ายบายกล้องก่อนเลยบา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 ยกล้องก่อนจุใจเด้อครับหนุนจุใจเด้อบ๊ายบายกล้องก่อน ไวไก่อนไวไก็ก่อนไวยสวัสดีครับก่อนเอสพีอีกแล้วน้องพีทก็ได้นะครับพี่ด้วยด้วยสิบียิน่ครับบายายเร็วเบาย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 นักทนจนงกินไม่ด şey> ูเป็นนังกินบายบายนักชาน้าินดนงกินไม่ดูเป็นนังกินที่น้ำให้ Bye bye, cóp, con, bye bye con cẩn bye, bye còn con cổng còn lại cẩn chú chạy đi đẹp, còn lại cổng còn lại cổng còn lại cổng bye nó đi nó con mẹ con mẹ thế xài. Chị bước, chị bước. Chị bước. ดูดิถ้ากัเดเพื่อนแล้วมันแม่มุมเลยอร่อยใหญ่นะครับมแม่ไม่แย่งไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียวอร่อยมากแบบพิซช่าชื่ออย่างนี้เองก้อนเนื้ป้อนเนื้อ้อนเนื้อ้อนแหนกิ้งั้าก้อนหน่อยป้อนแหนอร่อย จเปเล่นครับเห็นรถไอติมวันเลยเห็นรถาดพได้นะครับมันก็จะวิ่งรัดวิ่งรัดเลยกินไหนายิมนะิมนะโอ้ยคีทีพักบัน้นสายแม่ิีที่อนแม่เองเว้ยโมนี่อร่อยจังกินนะกินคนนนะแซ่ ลูกชายพอดแม่น้อยลูกชายครับกินคนเดียวเลยอ่ะถ้ากินก่อดพี่ครับบายบายเร็วๆบายบายอร่อยจังกิน <c oughs> กินกินชนะไปค่ะไม่เด้เลยไม่สะดวกเลยติดต่ออืมทีบ่ท <c oughs> ีบกินบ่ มูดถ้ากัดเพื่อนแล้วมันแม่หมดแล้อร่อยใหญ่นี่ครับนีแม่ไม่แย่ยงไม่ปล่อยให้นางกินคนเดียวสวัสดีครับก่อนแด้ออกคิปอีกแล้วนะ้องพิบก,ก็ได้นะครับกินด้วยกินด้วยสิยยมีรอยคุณแม่กระจกไปเล่นนะครับเห็นรถไอติมรอย udah berjog benar kan, ini udah jadi makan, jadi makan, กินเสร็จแลแบ,บกนะแบบน้ำไปเนาะกิน <c oughs> ด,ด้วยกินด,ด้วยกินมัดด้งดูดิท่ากัเดเพื่อนหมแล้วมันแม่มดลอร่อยใหญ่เลยครับมแม่ไม่แย่งไม่ปล่อยห้